ช่วงนี้นะคะหลายที่หลายหน่วยงานค่ะได้มีการร่วมใจกันนะคะปลูกดอกไม้สีเหลืองเพื่อให้บานสะพรั่งนะคะทันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและอีกหนึ่งแห่งค่ะที่เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะคะก็คือบ้านแพ้วค่ะไปชมความร่วมมือร่วมใจของพวกเขาได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราทุกคนได้ทำสิ่งดีๆเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเรารวมถึงการเตรียมปลูกดาวเรืองหรือดอกไม้สีเหลืองเพื่อให้บานสะพรั่งในช่วงเดือนตุลาคมหรือช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ส่วนสาเหตุที่ทำไมต้องปลูกดาวเรืองนั้นเป็นเพราะดาวเรืองเป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่เก้าส่วนดอกพุทธรักษานั้นเป็นดอกที่ใช้แทนสัญลักษณ์ในวันพ่อนอกจากนั้นแล้วสีเหลืองอร่ามของดาวเรืองยังเป็นสีมงคลเป็นสีทองผ่องอำไพเป็นสีแห่งมงคลซึ่งนอกจากดาวเรืองแล้วก็ยังอนุโลมให้ปลูกดอกไม้สีเหลืองชนิดอื่นๆได้เช่นกัน เวลานี้หลายที่ได้มีการเตรียมปลูกดอกไม้สีเหลืองกันแล้วอย่างเช่นที่อำเภอบ้านแพ้วที่พวกเราได้เห็นความร่วมมือร่วมใจของทุกคนอย่างแท้จริง ที่นี่เขาเลือกพื้นที่ปลูกคือบริเวณเกาะกลางถนนตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลบ้านแพ้วไปจนสุดเขตที่ติดกับจังหวัดนครปฐมระยะทางราวสิบกิโลเมตรดอกไม้ที่ใช้ปลูกมีอยู่ด้วยกันสามชนิดคือทองอุไรเข็มดอกสีเหลืองและดาวเรืองที่ใช้จำนวนต้นไม่น้อยเลยทีเดียวการปลูกจึงไม่ได้ทำกันแค่วันเดียวเสร็จแต่พวกเขากำหนดเวลาปลูกไว้สี่ครั้งซึ่งท้ายสุดก็จะเป็นการลงดาวเรืองอีกประมาณ สองหมื่น ต้นเพื่อให้เกาะกลางถนนแน่นไปด้วยพันไม้ดอกสีเหลืองโครงการนี้จะสำเร็จได้เพราะความร่วมมือร่วมใจจากทุกคนที่ช่วยกันบริจาคเงินบริจาควัสดุอุปกรณ์น้ำและยังมีข้าวปลาอาหารที่มีเลี้ยงทุกคนให้ได้อิ่มท้องหลังจากลงมือปลูกดอกไม้กันเสร็จแล้ว
พื้นที่กาปลูกไว้ให้ให้มันตลอดแนวตำบลบ้านแพ้วอ่ะเขตตำบลบ้านแพ้วก็จะ ทำถวายพ่อหลวงด้วยรัชกาลที่เก้า ซึ่งเป็นเข็มสีเหลืองแล้วก็ดาวเรืองแล้วก็ทองอุไร ซึ่งให้ดอกสีเหลืองทั้งหมดเลยครับ
ตรงนี้งบประมาณมาจากยังไงบ้าง เราได้ร่วมบริจาคกันยังไงบ้าง
ก็ ร่วมร่วมกัน จากภาคประชาชนด้วยแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็รับบริจาคมีช่วยเยอะก็จะทำให้เงินคุ้มค่าที่สุดที่ ทุกคนบริจาคมาครับ
ในเดือนตุลาเนี่ย ของเขตตำบลบ้านแพ้วเนี่ยตลอดเส้นเนี่ยจะเหลืองอร่ามไปด้วยไม้สีเหลือง เพราะเราได้เตรียมเตรียมต้นเข็มไว้ สามพัน ต้น ทองอุไรเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ต้น แล้วก็ ต้นดาวเรืองเนี่ย น่าคาดว่าน่าจะเกือบ สี่หมื่น ต้นที่จะประดับในเดือนตุลา เพราะตอนนี้ต้นกล้าเราพร้อมหมดแล้ว ชาวชาวบ้านเนี่ยพอบอกบอกว่าเรามาปลูกให้ ในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยให้ความร่วมมือดีมากกลางครั้งหนึ่งเนี่ย ก็สามร้อยขึ้นทั้งนั้นทุกครั้ง น่าจะต้นเดือนตุลาเราจะเอาไม้กระถางอ่ะก็คือดาวเรืองเราเพาะใส่กระถางจะมาตั้งตามยูเทิร์นตามทางแยกของตำบลบ้านแพ้วเนี่ยให้เหลืองสะพรั่งทั้งทั้งทั้งเส้น
ภาพที่ทุกคนกำลังตั้งอกตั้งใจ ขุดดินนำต้นไม้ลงปลูกกันอย่างขมักเขม้น เป็นภาพที่ใครเห็นแล้วก็เกิดความปิติ ทุกคนที่มาช่วยเป็นคนจากทุกภาคส่วนจริงๆ แม้ชาวบ้านทั่วไปที่ทราบข่าวคราว ก็ตั้งใจและเต็มใจที่จะมาช่วยกันทำสิ่งนี้เพื่อพ่อหลวง พวกเขาบอกกันว่าทำแล้วมีความสุข ทำแล้วเป็นสุขใจ
มาปลูกต้นไม้ให้ถวายในหลวงค่ะ
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกสบายใจค่ะ มีความสุขมาก
ๆเหนื่อยไหมอ่ะ
ฮะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
เขาบอกให้มาปลูกในปลูกต้นไม้ให้ในหลวงของเราแล้วเราก็มา มาเนี่ยเพื่อความสบายใจของเราสนุกดี
เต็มใจมาเลย
เต็มใจมาเลยเยอะแล้วนะปลูกตั้งแต่ตรงนู้นมาเนาะ
ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าอ่ะตั้งแต่ เท่าไหร่เจ็ดโมงแปดโมงประมาณยังไม่มีใครมาเลยเรามาตั้งแต่แปดโมงประมาณแปดโมง
ก็จะพยายามปลูก ดอกไม้สีเหลืองให้เต็มช่วงเกาะกลางนี้นะครับ
ร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์นายอำเภอบ้านแพ้วบอกกับเราว่าสิ่งนี้นับเป็นความตั้งใจที่อยากให้ทุกคนช่วยกันทำซึ่งก่อนหน้านี้ได้บอกกับทุกที่ไปว่าอยากให้ทุกคนปลูกดอกดาวเรืองกันทุกบ้านทุกที่ทุกแห่ง และที่สำคัญที่อยากเห็นดอกไม้สีเหลืองเบ่งบานคือเกาะกลางถนนเส้นบ้านแพ้วพระประโทนและสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นจริงได้เพราะความจงรักภักดีที่ทุกคนมีต่อพ่อหลวงของแผ่นดิน และนี่ยังสร้างประโยชน์ในระยะยาวเพราะแต่ก่อนเกาะกลางถนนเส้นนี้ไม่เคยมีดอกไม้เบ่งบานเลย
แต่เป็นความร่วมมือของพี่น้องชาวอำเภอบ้านแพ้วนะครับโดยเฉพาะตำบลบ้านแพ้วโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตร ของเราเนี่ยมา ลงขันกันปลูกด้วยความจงรักภักดีในช่วงเดือนตุลาคมนะครับก็จะพยายามปลูก ดอกไม้สีเหลืองให้เต็มช่วงเกาะกลางนี้นะครับเกาะกลาง ของบ้านแพ้วเนี่ย ไม่เคยมีต้นไม้นะครับคนเฒ่าคนแก่ชาวบ้านเนี่ยเขาพอเราเราคิดจะทำพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านคิดจะทำเนี่ยเขาเลยมาสนับสนุนกันเพราะว่าเขาเขาบอกว่าเขาอยู่มาจน จนอายุแปดสิบแล้วยังไม่เคยเห็นต้นไม้บนเกาะกลางถนนของของอำเภอบ้านแพ้วเลยนะครับเขาก็เลยยินดีกัน
อีกไม่นานนี้เราคงได้เห็นดอกไม้แห่งความจงรักภักดี บานสะพรั่งทั่วแผ่นดินไทย ดอกไม้สีเหลืองที่เกิดจากความรักของลูกทุกคนบนแผ่นดินไทย ที่จะขอส่งดวงพระวิญญาณของพ่อหลวงสู่สวงสวรรค์ แต่นี่จะไม่ใช่การทำความดีครั้งสุดท้ายที่จะทำเพื่อพ่อได้ เพราะวันนี้หลังจากนี้และตลอดไปจากนี้ พวกเราสามารถทำเพื่อพ่อได้ทุกวัน พ่อจะไม่จากพวกเราไปไหน หากเราทำตามคำสอนของพ่อเอเชียเต้นสกุลถ่ายภาพ พรเพ็ญทองสวัสดิ์ ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวี รายงาน